5 อาหารที่ช่วยลดปวดท้องประจำเดือนมีอะไรกันบ้าง คลิปนี้มีคำตอบครับ ข้อ 1 กล้วย อุดมไปด้วยวิตามิน B และโพแทสเซียม แนะนำให้กินก่อนมีประจำเดือน จะได้ช่วยปรับสมดุลฮอร์โมน และยังลดภาวะปวดประจำเดือนได้อีกด้วย ข้อ 2 ปลาทะเลน้ำลึก เช่น ปลาทู หรือปลากระพง ซึ่งอุดมไปด้วย DHA และ EPA จะสามารถลดอาการปวดในช่องท้องได้ดี ข้อ 3 น้ำเต้าหู้ จะอุดมไปด้วยไฟโตเอสโตรเจน แนะนำให้ทานก่อนมีประจำเดือน 1 สัปดาห์ จะสามารถบรรเทาอาการปวดเกร็งท้องได้ดี ข้อ 4 ช็อกโกแลต อุดมไปด้วยแมกนีเซียม จะสามารถช่วยคลายกล้ามเนื้อนะครับ ลดอาการหดเกร็งตัวของกล้ามเนื้อบริเวณหน้าท้องได้ดีนะครับ และยังกระตุ้นการหลั่งสารเอนโดรฟิน จะทำให้คุณไม่วีนได้นะครับ เพราะสารตัวนี้จะทำให้คุณมีความสุข ข้อ 5 ตำลึง มีแมกนีเซียมสูง ช่วยลดอาการหดเกร็งตัวของกล้ามเนื้อหน้าท้อง คุณจะได้ไม่ปวดเกร็งท้อง